ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ช่องบ่าวบึงกาฬก็นำ มาฝากนะครับ เป็น ทีมงานมือใหม่ของช่อง บ่าวบึงกาฬนะครับ ที่เดินพิชิตยอดเขา ภูลังกานะครับ ถ้ำนาคาบึงกาฬนะครับ ก็ อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ อำเภอบึงโขงหลงนะครับ นำเก็บภาพ อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปฏิติประต่อนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำนาคานะครับกำลัง ที่ปากทางเข้า
ก็อันนี้ก็จะเป็น พิธีไหว้เสร็จก็จุดธูปขอพรนะครับ
ก็ ไหว้เสร็จก็จะเดิน
ก็เดินทางขึ้นไปที่จะไปกองอำนวยการ
เข้าไปในถ้ำ
ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็จะเดินทางขึ้นไปก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะครับ
ก็จะ ก็
ก็ แล้วแต่จิตศรัทธานะครับก็
ใครจิตศรัทธานะครับก็
ไกด์ก็ไม่มีเงินเดือนนะครับ
เดินทางมาได้
ก็แล้วแต่สินน้ำใจ
ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็จะมีงานนะครับในวันที่แปด
นะครับ ก็วันที่แปดก็มีงานนะครับ ใครที่อยากไปเที่ยว จะมีงานบวงสรวงนะครับ
อันนี้ก็ เป็นทางขึ้น
ครับก็ สิ่งที่เราจะเตรียมก็คือน้ำดื่มนะครับ ที่จะขึ้นไปนะครับ หรืออาหารนะครับ แต่เป็น อของทุกอย่างนะครับ ต้องถือกลับลงมานะครับ จะทิ้ง อยู่ไว้บนไม่ได้นะครับ ก็ พกยากันยุงนะครับ หรือ ยาดมยาหม่องนะครับ ขึ้นไปนะครับ เผื่อ เป็นการ หน้ามืดวิงเวียนนะครับ ก็ค่อนข้าง ใช้พลังนิดนึงนะครับ เดินขึ้นไปหรือลงนะครับ เสื้อผ้าก็ใส่ไปธรรมดานะครับ แต่แอด ตอนเช้าไปก็อากาศเย็นนะครับ จะใส่ขายาวไป
กล้องแล้วมึงจะเข้ามาให้
นะครับ ไปลองใส่กางเกงยีนเดินป่า
หวานเจี๊ยบบ่ครับ
มาดู
สัมภาษณ์นะครับ หวานเจี๊ยบบ่ครับ
หวานเจี๊ยบ <laughs> กูหอบ มึงอะหวาน
ก็ ถ้าเดินขึ้นไปสุดแล้วก็ จะมีที่สภาพที่ท้องฟ้าโปร่งสวยงามนะครับ อากาศค่อนข้างจะแดดจัดนะครับ
สุดยอดครับ
แอดไปก็เสื้อเปียกทั้งตัวนะครับ ก็บนยอดเขานี่ก็จะมี เจดีย์หลวงปู่วังหลวงปู่เสานะครับ นะครับ ขึ้นไปกราบไหว้เป็นพระเจดีย์ ยอดวิวบนเขานี่ก็มองเห็นที่
เชกาอยู่ฝั่ง
แม่น้ำโขงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนครพนมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นไปนะครับ เป็น ภูเขาหินปูนนะครับ สวยงามนะครับ เป็น อ่า เป็นแนวคนที่ชอบออกกำลังกายเดินป่านะครับ อันนี้ใช้ ใช้ได้ดีมากนะครับ ก็ลองไป ออกกำลังกายกันดูนะครับ แต่ถ้าเราไปก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ถึงจะขึ้น ไปเที่ยวในอุทยานนี้ได้นะครับ วันที่แอดไปก็ขึ้นเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงเช้า กว่าจะลงมาได้อีกทีก็บ่ายสามโมงนะครับ ช่วงบ่าย นะครับ ก่อนขึ้นไปก็ต้องลงบัตรคิวนะครับ ตามคิวนะครับ ถ้าถ่ายรูปก็ต้อง อารอกันนะครับ ก็จะมีจุดไฮไลท์หลายๆที่ สำหรับสายออกกำลังกายเดินป่านะครับ ก็ แนะนำให้ไปที่นี่เลยนะครับ ก็ ยังน่าเที่ยวอยู่นะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน ลงจากเขานี้ก็จะมีอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่หนึ่งที่ไปเที่ยวนะครับ เป็นที่บึงโขงหลงนะครับ ก็น่าเที่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดู ลองทำคลิปให้ ท่านผู้ชมที่ ที่อยากไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดนะครับ ยอดเจดีย์ของหลวงปู่วังนะครับ ก็มองไปค่อน ข้างจะสวยนะครับ วิว ทางอุทยานเขาไม่เปิดให้ชมทะเลหมอกตอนเช้านะครับ ก็เปิด เจ็ดโมงนะครับ ให้ขึ้น นะครับ ก็ ช่วงเย็นก็ห้าโมงก็ปิดแล้วนะครับ ปิดไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าขึ้นไปนี้จะใช้เวลานานมากนะครับ สาม สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงอาจจะไปรอคิว บางคนล่ารอเป็นห้าชั่วโมงก็มีนะครับคิว เดินวนลงมาอีก ทางหนึ่งก็จะเป็น พระพุทธรูปมาขอพรแล้วก็มีรูปปั้นพญานาคนะครับ เสร็จจากถ้ำนี้เสร็จแล้วเราก็จะลงไปที่จุดไฮไลท์กันนะครับ จุดไฮไลท์ก็ ลองชมดูนะครับ อาจจะสลับไปสลับมาก็ได้ ก็จะอธิบายเป็น เป็นภาพนิ่งไปนะครับ บางอันก็จะเป็น เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ ว่า ยังแต่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เยอะวัน วันผมขึ้นไปวันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนเยอะนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดานักท่องเที่ยวจะน้อย ผมไปเห็นภาพนี้ผมก็ทึ่งนะครับ เพราะว่า มันเหมือนซะทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ถ่ายภาพให้ดูเลยนะครับ ผมไปเห็นจุดแรกก็โอ้โห นี่เหมือนจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งเป็นลำตัวก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวดูส่วนหัวก่อนนะครับ นี่ครับ ทุกคนต้องไปรอคิวตรงนี้นะครับ ที่จะถ่ายภาพ ให้ คนไหนที่ไปแล้วไม่ได้ถ่ายภาพตรงนี้ก็เหมือนไม่ได้ไปนะครับ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหินสวยงามนะครับ รูปคล้ายๆงูนะครับ เหมือนงูงูเหลือมงูยักษ์นะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ที่ปรุงแต่งขึ้นมาไม่ใช่ เกิดขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์นะครับ อันนี้ก็ เป็นมาหลายพันปีนะครับ ภูเขาลูกนี้นะครับ ก็ สันนิษฐานว่าเป็น สมัยดึกดำบรรพ์ก็น่าจะเป็น เป็นแหล่งน้ำทะเลนะครับ เกาะ กัดเซาะนะครับ ถึงเป็นรูปภาพแบบนี้ อันนี้ ช่วงลำตัวนะครับ นี่ช่วงลำตัวเป็นขดตัวยาวนะครับ เป็นเกล็ดนะครับ ก็ไฮไลท์ใครไปก็ต้องถ่ายรูปตรงนี้นะครับ อีกซีกหนึ่งผมไม่ได้ลงนะครับ เป็นจุดที่ทางเข้าเมืองลับแลนะครับ แต่เขาปิดไม่ให้เข้านะครับ ก็ ถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆมาให้ ทุกท่านได้ไปนะครับ อาจจะอยากไปนะครับ แต่ต้องใช้เวลาเดินทางไกลมากนะครับ ขับรถจากกรุงเทพไปก็ไกลนะครับ อันนี้เป็นบ้านเกิดผมนะครับ ก็ไม่ไกลจาก ตัวบ้านนะครับ ห่างกันประมาณสิบกว่าโลนะครับ สิบสองโลหรือสิบสามโลประมาณนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็เข้าไปใน อุทยานก็ห้ากิโลนะครับ อันนี้จุดพีคที่รอที่จะไปถ่ายรูปจับ บัตรคิวกันนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สองถึงสาม นาทีต่อท่านนะครับ อ่า เป็นหัวหน้าชุดไกด์นำทีม อันนี้มาดูอีกภาพนี้นะครับ ยังไงก็เหมือนนะครับ มองไปมุมไหนก็เหมือนหมดนะครับ ก็ตะแคงซ้ายตะแคงขวาถ่ายรูป อันนี้เป็นจุดหัวที่พีคมากที่สุดนะครับ ก็ มีดารงดาราไป นะครับ ก็ต้องไปจุดนี้จุดนะครับ จุดนี้สำคัญที่สุดนะครับ ใครไปที่ไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ก็ถือว่าไปไม่ถึง มาดูจุดสุดท้ายก็ทางลงตรงนี้นะครับ ดูยังไงก็เหมือนนะครับ ก็ นำแนวประจนภัยแนว ออกกำลังกายมาฝากทุกท่านนะครับ ที่ ไปเที่ยวนะครับ ก็ คนที่เดินทางจากกรุงเทพไปก็ เดินทางโดยออกจากกรุงเทพก็เป็นเส้นทางหลวงนะครับ หมายเลขสองนะครับ แล้วก็แวะเข้า อุดรแล้วก็เลี้ยวเข้า บึงกาฬนะครับ นะครับ ก็ดูตามเส้นทางตามป้ายบอกนะครับ อันนี้ขึ้นไปบนสุดก็จะเป็นแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ แอ่งน้ำตรงนี้ไม่เคยแห้งนะครับ นะครับ แม้นถือ ถือว่าหน้าแล้งแล้วครับ ไอ้ที่ผมไปนี่ก็เดือนสิบสองนะครับ ก็ขอบคุณน้องร้านกาแฟนะครับ แวะ ทานได้นะครับ น้ำกาแฟแวะดื่ม ร้านน้องคนนี้น่ารักนะครับ ฝีมือชง กาแฟโอเคนะครับ สุดยอดนะครับ ขอบคุณ ที่ให้คำแนะนำ เที่ยวถ้ำนาคานะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ ที่อยากจะไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ